นายสมชายหานภักดีปฏิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนางชาลิสาหานภักดีปฏิมา รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ พัฒนาการอำเภอเมืองกระบี่ แรงงานจังหวัดกระบี่ ได้เดินทางไปให้กำลังใจแก่ครอบครัวแรงงานไทย ที่เป็นคนจังหวัดกระบี่ทั้ง สี่ ครอบครัว ที่เดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล พร้อมทั้งได้มีการวิดีโอคอลหานายสมชายมาพงศ์แรงงานที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลนะคะ ด้านการเกษตรเพื่อสอบถามถึงความเป็นอยู่และให้กำลังใจและให้คำแนะนำค่ะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดกระบี่นะคะ มีแรงงานไทยไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลจำนวน สี่ รายค่ะ โดยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจังหวัดกระบี่นะคะ ก็ได้เข้าไปดูแลเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจแก่ครอบครัวแรงงานทั้ง สี่ ครอบครัว ทราบว่าทุกคนนะคะปลอดภัยดีค่ะ โดยได้เล่าผ่านวิดีโอคอลนะคะ ว่าล่าสุดเช้าของเมื่อวันของวันนี้นั่นเองค่ะ ถือว่านะคะ แม้ตนจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความปลอดภัย แต่ว่ายังได้ยินเสียงเครื่องบิน เสียงระเบิดอยู่เป็นระยะระยะค่ะ
ส่วนทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าจากการตรวจสอบข้อมูลของคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอล โดยเฉพาะในส่วนของจังหวัดกระบี่ก็มีก็มีอยู่ด้วยกัน ห้า ราย เป็นของอำเภอเมือง สอง ราย อำเภอเขาพนม หนึ่ง ราย อ่าวลึก หนึ่ง ราย และเกาะลันตา หนึ่ง รายครับ แต่คนที่อยู่เกาะลันตาเป็นคนทางภาคอีสาน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนกระบี่จำนวน สี่ ราย ในวันนี้จึงได้รับมอบหมายจากท่าน รองนายกอนุทินชาญวีรกุล และรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยให้เดินทางเยี่ยมและให้กำลังใจด้วยความห่วงใยครับ จากการสอบถามครอบครัวของแรงงานก็ได้รับทราบว่าขณะนี้ยังสามารถติดต่อได้ ยังมีความปลอดภัยอยู่ ไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด แต่ในส่วนของกระทรวงแรงงานจังหวัดกระบี่ก็ได้จัดตั้งศูนย์ในการประสานงานในการช่วยเหลือแก่คนไทยที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล พร้อมมีแบบฟอร์มให้กรอก สามารถแจ้งความประสงค์เป็น คิว อาร์ Code ได้ หากมีความต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ทางกระทรวงแรงงานจะได้ประสานให้การช่วยเหลือในทุกๆด้าน
ครับจากการตรวจสอบข้อมูลของแรงงาน คนไทยนะครับที่ไป ทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ จังหวัดกระบี่นะครับก็มีอยู่ด้วยกันห้ารายนะครับเป็นของอำเภอเมืองสองรายเขาพนมหนึ่งราย นะครับอ่าวลึกหนึ่งรายแล้วก็เกาะลันตาหนึ่งรายนะครับแต่ว่าเกาะลันตาเนี่ย ฐานข้อมูลจริงๆเป็นคนทางภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ เป็นคนกระบี่เนี่ยจำนวนสี่รายนะครับวันนี้เนื่องจากว่าได้รับมอบหมายนะครับจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลตลอดจนผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับด้วยความห่วงใยนะครับก็ได้ให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับห้าเสือกระทรวงแรงงานนะครับรวมถึงจังหวัดนะครับ ได้มาลงเยี่ยมนะครับครอบครัวเพื่อให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่ของอำเภออ่าวลึกนะครับแล้วก็ของอำเภอเมืองนะครับก็ได้สอบถามนะครับครอบครัวนะครับของแรงงานนะครับก็ได้รับทราบว่า ตอนนี้นะครับยังสามารถติดต่อได้นะครับยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างไร
เออ
สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ไปไปในงานเกษตรกรนะคะ ตอนนี้อยู่อยู่ในอยู่ในสวนสวนแตงค่ะ แล้วก็สวนส้ม คุยกันทุกวันนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่บางทีสัญญาณเขาจะขาดหายไปค่ะเออห่างจากพื้นที่เสี่ยงประมาณ สามสิบ กิโลค่ะ จริงๆ อยากให้แฟนกลับค่ะ เพราะว่ากลัวว่าสถานการณ์มันจะยืดเยื้อ